วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาติดตามอัปเดตข่าวสารของดาวรุ่งคนเก่งของทีมชาติไทยของเรานะครับ อย่างยูฟ่าดลพรกันครับ ล่าสุดเธอก็ได้มีการเปิดเผยภาพการเซลฟี่นะครับร่วมเฟรมกับโค้ชเจอกับโค้ชศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬากกทครับ แล้วก็มีการร่วมเฟรมกับเจเจ้นุศราต้อมคำอีกแล้วนะครับยูฟ่าก็คงจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ได้ใกล้ชิดกับไอดอลของเธอตลอดเลยครับ โดยยูฟ่าได้เขียนแคปชั่นนะครับว่า happy แล้วก็ลงรูปกับเจเจนุศรา ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ อย่างยูฟ่าตอนนี้ก็กำลังมีการฟื้นฟูอยู่ในแคมป์ทีมชาตินั่นแหละครับ ซึ่งด้านหลังก็จะมีพี่นาด้วย แล้วตอนนี้ทั้งเจเจแล้วก็พี่นามีการมาให้ความรู้น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ รวมทั้งยูฟ่าด้วย แต่ว่ายูฟ่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟู ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยทุกคนนะครับ